แจ่มใสสายย่อ เรื่อง Psychic ปริศนาลับสัมผัสวิญญาณ นิยายวายแนวแฟนตาซีสืบสวนสอบสวนจากเอเวอร์วายเรื่องราวเริ่มต้นจากนายเอกเป็นไอดอลหนุ่มที่มีอาการของโรคหลายบุคลิก แต่ใครจะรู้คะว่าความจริงแล้วอาการของเขานั้นเกิดขึ้นจากสิ่งลี้ลับนั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยถูกกล่าวหาเป็นฆาตกรที่ฆ่าเพื่อนร่วมวงให้ตายอย่างสยดสยองตามโพสต์ที่เขาเคยแจ้งเตือนเอาไว้ และหลังจากนั้นก็ดันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเหยื่ออีกหลายราย ซึ่งนั่นก็เป็นชนวนเหตุที่ทำให้ตำรวจเนี่ยสงสัยว่าเขาคือฆาตกรต่อเนื่องตัวจริง แต่ว่าพอตำรวจยิ่งสืบเท่าไหร่ก็กลับไม่พบเบาะแสอะไรเลยจนทำให้นายเอกของเราต้องช่วยไขคดีโดยการบอกใบ้บางอย่างกับตำรวจ แต่ว่าเรื่องราวลี้ลับก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เพราะยังมีเรื่องราวให้เราเนี่ยต้องตามไปลุ้นกันต่อ แถมต้องบอกเลยว่าต้องลุ้นกันด้วยนะคะ ว่างานนี้ใครที่เป็นพระเอกตัวจริงกันแน่ เรียกได้ว่าสนุกจนวางไม่ลงเลยค่ะ อย่าลืมไปติดตามกันได้ในนิยายเรื่อง Psychic ปริศนาลับสัมผัสวิญญาณ มีทั้งหมด7เล่มจบนะคะ